และนี่คือเคสทั้งหมดในนามแบรนด์ iHAVECPU ครับ
iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เราทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยที่สุด เพราะว่ารอยยิ้มของลูกค้าหรือความรู้สึกของลูกค้ามันคือกำไร เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขา นครนายก รามอินทราบางพลัด และ The Force ลดทันที หนึ่งพัน บาท
ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน iHAVECPU แล้ว
รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปานะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วฮะสำหรับวันนี้ฮะเราจะพูดถึงตัวเคสนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าตัวเคสมันคืออะไร ตัวเคสถ้าใครนึกไม่ออกก็คือเหมือนเคสโทรศัพท์แหละ มันอาจจะมีหลายทรงตามที่ทุกคนต้องการไม่ว่าจะเป็นแบบ mid tower แบบปกติ แบบ full tower หรือแบบเป็นแบบ bare bone เป็นแบบ open หรือแบบอะไรก็ตามแต่หรือแบบทรงแบบ ไอ ที เอ็กซ์ แบบเล็กๆก็มี ซึ่งวันนี้ผมเองจะมาพูดถึงเคสแต่ไม่ใช่แบรนด์ไหน ไม่ใช่แบรนด์นู่นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ แต่ว่าเป็นเคสจากร้านผมเองก็คือเคสในนาม iHAVECPU นั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเคสในนาม iHAVECPU เนี่ยมันจะมาจากโรงงานนะ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนผมไม่ได้ซื้อมาแล้วแบบไปติดสติกเกอร์ติดอะไรเองนะ ณ ปัจจุบันนี้มีให้เลือกประมาณสัก ห้า รุ่นนะครับ เอาเพิ่มเติมก่อน เอาแค่ ห้า รุ่น แล้วก็ยังอยู่ใน range ราคาที่ทุกคนนั้นสามารถที่จะจับต้องได้ อาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยสัก สองสามร้อย กับเคสปกตินะครับ คือมันไม่ได้เพิ่มเงินอะไรมากมาย คือมันเป็นตัวต้นแบบไง มันอาจจะไม่ได้ high-end เท่า Corsair เท่า เอ็น แซด เอ็กซ์ ที หรือพวกพวกแบบ Antec ตัวบนๆอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติในเรื่องส่วนของแบบ basic ทั่วไป functional ทั่วไปนั้น เรียกได้ว่ามีครบแน่นอนนะครับ มีครบอย่างเช่นจำนวนพัดลม อย่างเช่นการใส่หม้อน้ำ อย่างเช่นการใส่ power supply ด้านล่างอะไรเงี้ย มันมันมีอยู่ละ อันนั้นอันนั้นเราเข้าใจละว่าฐานเข้าใจที่ว่าว่ามันมีอยู่ละ ดังนั้นเราจะมาดูเคสกันว่าในแต่ละรุ่นนั้นของเคส iHAVECPU นั้นมันมีตัวไหนบ้าง และมี optional อะไรให้เลือกบ้างนะครับ จาก iHAVECPU ครับ ดังนั้นผมจะเริ่มต้นที่ตัวแรกครับ ก็คือ Dark Flash ดี เค สามหกหนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในการ collab แบรนด์ระหว่าง Dark Flash กับ iHAVECPU ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือผมเรียบร้อยแล้ว นี่คือเคส Dark Flash ซึ่งมันมีให้เลือก สอง สีเล่าก่อน นี่ก็คือเคส Dark Flash ดี เค สามหกหนึ่ง ซึ่งเคสตัวนี้หลาย ๆ ท่านคงเห็นไปเยอะแล้วว่าผมเองนั้นใช้ประกอบไปค่อนข้างเยอะพอสมควร เรียกได้ว่ามีประกอบทุกวันสำหรับ ดี เค สามหกหนึ่ง ตรงนี้นะครับมีให้เลือกสีขาวกับสีดำขนาดเนี่ยเป็นขนาด Mid Tower หรือว่าขนาดกลางนั่นเองเนาะเคส Dimension เนี่ยสูง สี่สิบแปด เซน ยาวตรงนี้ สี่สิบ เซน แล้วก็กว้าง ยี่สิบเอ็ด เซน เขาให้มาต่างๆค่อนข้างครบนะครับ หลักๆเลยนะครับ รองรับขนาดของเมนบอร์ดเนี่ย เอ ที เอ็กซ์ อยู่แล้วเนาะ แล้วก็รองรับขนาดสูงสุดนี่คือ เอ ที เอ็กซ์ Micro เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ ที เอ็กซ์ Hard Disk กับ เอส เอส ดี เนี่ยใส่ได้ สอง ตัว สอง หรือ หนึ่ง นะครับ สอง หรือ หนึ่ง ก็คือสามารถที่จะใส่ เอส เอส ดี แบบ SATA ได้ แล้วก็ใส่ Hard Disk เพิ่มเติมได้อย่างอย่างละ สอง ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ Expansion Slot เนี่ยรองรับเมนบอร์ดที่สล็อตสูงสุดถึง เจ็ด สล็อต ก็คือนับตามที่ด้านหลังของเคสอะสอง สี่ หก ก็คือ เจ็ด สล็อตนั่นเองนะครับ รองรับ วี จี เอ การ์ดจอยาวที่สุด สามสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็รองรับ Heat Sink ความสูงทั้งหมด สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ขนาดหม้อน้ำที่รองรับครับ มันรองรับหม้อน้ำได้สูงสุด สาม ตอน คือด้านหน้าเนี่ยเราจะสามารถที่จะใส่ สาม ตอนได้ ด้านบน สอง ตอน ด้านหลัง หนึ่ง ตอนนะครับ แล้วก็ขนาดพัดลมที่รองรับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะจะเป็นใหญ่สุดเนี่ยเขารองรับขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มมจำนวน สาม ตัวเลย แต่ว่าที่แถมมาเนี่ยพัดลมที่แถมมาต้องเล่าก่อนว่ามันแถมพัดลมมา สี่ ตัว ด้านหน้า สาม ตัวด้านหลังติดสติ๊กเกอร์ iHAVECPU เรียบร้อย สาม ตัวเป็น อาร์ จี บี หนึ่ง สอง สาม ด้านหลัง หนึ่ง ก็จะเป็น สี่ แล้วก็จะใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มม คูณ สาม ก็ได้ หรือใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม คูณ สาม ก็ได้ ในขณะเดียวกันด้านบนเนี่ยใส่ได้ สอง ตัวนะครับ ใส่ได้ทั้งคู่เลยทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ มม และ หนึ่งร้อยสี่สิบ มม ด้านหลังเนี่ยล็อกไว้ที่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นั่นเอง พอเชื่อมต่อด้านหน้าเรียกได้ว่ามีครบทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ คูณ หนึ่ง ครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับ เอช ดี Audio แล้วก็ Power แล้วก็ Reset ครับ ตรงโลโก้เนี่ยมันจะมีโลโก้ สอง จุด ตรงนี้จะมีโลโก้ iHAVECPU จากโรงงานนะ ลบไม่ออก ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ iHAVECPU อยู่ตรงนี้ครับ นี่สี่พัดลม สามพัดลมด้านหน้า หนึ่งพัดลมด้านหลังนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นกระจกนิรภัย นี่คือกระจกนิรภัย ถามว่าข้อดีของตัวนี้คืออะไร คือแสงมันไม่จ้าจนเกินไปนัก เวลาเราเปิดเครื่องเปิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้แสง อาร์ จี บี ถึงแม้มันไฟเนี่ยมันจะมี อาร์ จี บี นะครับ ไฟพัดลมจะมี อาร์ จี บี แต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงเลยมากมาย เพราะว่ามันมี mesh หรือว่าตะข่ายเนี่ยคอยที่จะคุมอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลที่ขายดีของ iHAVECPU ครับ ก็คือเคสตัวนี้ครับ Dark Flash ดี เค สามหกหนึ่ง เอ็กซ์ กับ iHAVECPU นั่นเองมีให้เลือกสีขาวหรือสีดำและนี่คือเคสตัวแรกนั่นเองครับ และนี่คือหนึ่งรุ่นที่มาใหม่ของ iHAVECPU คือในโมเดลของ Dark Flash สี่หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม นั่นเองครับ เพิ่งมาใหม่เลยนะ สอง ตัวนี้การดีไซน์ตัวนี้ค่อนข้างสวยและมินิมอลเป็นอย่างมากครับ มีให้เลือก สอง สีเหมือนเช่นเดิมก็คือสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวเคสเป็นแบบมันไม่ใช่ mid tower ละนะครับเป็นเคสหนึ่งที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับด้วยความสูงเขาไม่สูงเยอะนะครับไม่สูงไม่สูงมากเลยผมบอกเลยแล้วว่าเขาจะขนาดเขาจะไม่ใหญ่และรองรับบอร์ดเนี่ย Micro ATX แล้วก็ ไอ ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับฮาร์ดดิสก์ใส่ได้ สอง ตัว แล้วก็ เอส เอส ดี SATA เนี่ยใส่ได้ สาม ตัวส่วน เอ็ม ดอท ทู นั้นจะใส่บนเมนบอร์ดอยู่แล้วนะครับ Expansion Slot ครับใส่ได้ ห้า สล็อตก็คือว่าใส่แบบตัวที่อยู่ด้านหลังอ่ะก็คือรองรับสล็อตถึง ห้า สล็อตนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยที่จริงแล้วการ์ดจอเขารองรับค่อนข้างยาวนะคือขนาด สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตรแล้วก็รองรับชุด sink ที่สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรเรียกได้ว่า ซี พี ยู นั้นรองรับสูงสุด สิบหกจุดห้า เซนแล้วก็การ์ดจอรองรับสูงสุด สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเองครับ แล้วขนาดหม้อน้ำที่รองรับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยรองรับหม้อน้ำสามตอนได้ด้วยนะครับ สามร้อยหกสิบ มม สองร้อยแปดสิบ มม สองร้อยสิบ มม ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ สามร้อยหกสิบ มม สองร้อยแปดสิบ มม แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ มม ด้านหลังเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ มม ครับดังนั้นเนี่ยจะวางชุดน้ำสามตอนเนี่ยด้านบนด้านล่างก็ได้นะครับด้านหน้าหรือด้านบนก็ได้นั่นเองแล้วคราวนี้ดูดิตัวนี้จะมีแถบที่เป็นแม่เหล็กให้ด้วยนี่กันฝุ่นด้วยนะครับการดีไซน์ของเขาตรงเนี้ยจะเป็น texture ตรงนี้จะเป็น texture คือจะไม่เรียบ ตรงนี้จะมีโลโก้ iHAVECPU สองจุดคือตรงจะมีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ และตรงเนี้ยที่ผมชอบนะ มันจะมีตรงนี้ที่เป็นแบบริ้วๆอย่างเงี้ย คือมันจะมันไม่ใช่เรียบแป้ไปเลย มันจะมีริ้วๆๆๆอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยมีให้เลือกสีขาวกับสีดำและ texture จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นชั้นๆชั้นๆผมมองว่าสวย ส่วนตัวผมมองว่าสวย แล้วพัดลมด้านหน้าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเหมือนใส่ได้แค่ สอง ตัว แต่จริงๆแล้วใส่เพิ่มได้ ดังนั้นพัดลมที่มาจากโรงงานเนี่ยแน่นอนก็เป็นพัดลม iHAVECPU อยู่แล้วจะมาทั้งหมด สาม ตัว ด้านหน้า สอง ด้านหลัง หนึ่ง แล้วใส่พัดลมเพิ่มได้อีก สาม ตัว ถ้าสมมติใส่เต็มๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาจริงๆแล้วผมสรุปให้ขนาดพัดลมที่รองรับเนี่ยด้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สาม ตัว หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สอง ตัวเนาะด้านบน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สาม ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สอง ตัว ด้านหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ มม หนึ่ง ตัวคืออันนี้ ด้านข้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สอง ตัว แล้วก็ พี เอส ยู อีก สอง ตัวตรงนี้นะครับ แต่จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่หรอกเนี่ยแบบ power supply ตรงนี้มันก็ใส่เพิ่มอีก แต่ว่าผมมองว่ามันจะเยอะแยะไปละนะครับ พอเชื่อมต่อด้านหน้ามีอะไรบ้างครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่อง เอช ดี Audio นะครับ ก็คือใส่เสียงได้ แล้วก็ แอล อี ดี Power แล้วก็ Reset นั่นเอง และช่องระบายอากาศตรงเนี้ยมันดูแบบเออ มันดูสวยดีนะ เอาจริงผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ สวยจัดเลย มีให้เลือกสีขาวสีดำและตรงนี้เหมือนเดิมครับ คือ Temper Glass แต่สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ผมชอบสุดคือ มันเป็นกระจก Temper Glass ไม่พอ แต่การเปิดปิดของกระจกนั้นมันเป็นแบบบานสวิงอ่ะบานสวิงเป็นยังไง ไม่มีน็อตสักตัวนะครับ ไม่มีน็อตนะเปิดยังไงเปิดแค่นี้เอง มันจะมีสายตรงนี้ดึงปึ๊ดเป็นแม่เหล็ก นี่แน่ๆจบเลย จบเลยนะ เห็นไหมผมชอบตรงนี้มากสุดเลยฮะ เราอาจจะเห็นทุกตัวเป็นอาจจะเป็นแบบรางสไลด์ที่แบบแกะน็อตสองตัวแล้วก็สไลด์ออก อันนั้นก็มีโอกาสแตกได้นะ หรือว่าน็อตสี่ตัวก็มีโอกาสแตก แต่ว่าอันเนี้ยเป็นบานสวิง ยกได้ไหมยกถอดออกได้ฟึบจบเลย เห็นไหมนี่ยกออกได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้มันตรงรูฟึบปิดอ่ะเรียบร้อย นี่คือ Dark Flash X กับ iHAVECPU ในโมเดลของ สี่หนึ่งห้า เอ็ม มีให้เลือก สอง สี สีขาว สีดำเนี่ย ใครอยากประกอบแบบเนี้ยเคส iHAVE เนี่ย แน่นอนครับ แค่เคส iHAVE ก็จะมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ที่เดียวนั่นเอง นี่คือรุ่นที่ สอง ครับนั่นเองกับ Dark Flash ในโมเดลของ สี่หนึ่งห้า เอ็ม นั่นเองครับและนี่คืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือ iHAVECPU ไอ เอช ซี จี สี Black อันนี้มีให้เลือกสีเดียวคือสีดำนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่ออกแบบมาคล้ายๆกับยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนั่นเองนะครับ การดีไซน์ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาให้พัดลมมาถึง สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ด้านหน้า และเป็นขนาด Mid Tower รองรับเมนบอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ATX Micro ATX แล้วก็ ITX ครับ ด้านหน้าเนี่ยจะสามพัดลมส่วนมากผมจะเผื่อพัดลมให้เยอะนะสามพัดลมอยู่แล้วนะครับ นี่เป็น อาร์ จี บี อยู่แล้ว พอเชื่อมต่อด้านหน้ามีอะไรบ้าง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ คูณหนึ่ง ยู เอส บี หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสอง ไมโครโฟน เอช ดี Audio แอล อี ดี Power แล้วก็ Reset มีโฟมมีไฟอะไรเงี้ยครบทุกอย่างนะครับ แล้วตัวเคสนั้นเรียกว่าก็สวยนะ Power Supply อยู่ล่างอยู่แล้ว และแบ่งเป็นริ้วเป็นชั้นตรงเนี้ยชัดเจนเห็นป่ะ มันจะแบ่ง part ระหว่างตัวในส่วนของพวก power supply เนี่ยหลบอยู่ทำให้มันไม่ได้โชว์ power supply แต่ว่ามันจะโชว์โลโก้ iHAVECPU แทน มันจะมีโลโก้ iHAVECPU ขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้ว power supply อยู่ข้างล่างนะครับ ใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้ ใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเติมได้อยู่แล้ว ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดคือเป็น tempered glass บานพับแบบสวิงเหมือนเดิม สวยผมชอบมากเลยบานพับสวิงเนี่ย รู้สึกมัน high-end ขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยโลโก้ iHAVE หลาเลยตรงนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็นี่จะมีปิด power supply ตรงนี้จะใส่เมนบอร์ดได้นะครับ หม้อน้ำสามตอนเนี่ยใส่ได้อยู่แล้ว หม้อน้ำใส่ได้สูงสุด สาม ตอน สามร้อยสิบ มม ครับ ด้านบน สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม พัดลมรองรับแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นะ เท่าที่ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ มม นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยสวย เห็นปะนี่เป็นรุ่นใหม่ครับ ผมแนะนำใครต้องการความเรียบง่าย ดีไซน์เรียบๆ อย่างนี้ พัดลมหน้า สาม ตัว ตัวนี้เป็นโลโก้ iHAVECPU ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ กับ iHAVECPU ไอ เอช ซี จี Black นั่นเองครับ และนี่คือตัว Dark Flash ที่เป็น Aquarius นั่นเอง ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเคส iHAVECPU รุ่นแรก ๆ เลยก็ว่าได้เพราะว่ามันอันนี้ไม่ใช่สกรีนแล้ว อันนี้เป็นตัวนูนที่เป็นโลโก้ iHAVECPU นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีโลโก้ iHAVECPU เคสเนี่ยเหมือนเดิมเลยเป็น Mid Tower ขนาด สามร้อยหกสิบห้า มิลคูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิล แล้วก็คูณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับ อยู่ในแบรนด์ของ Dark Flash ที่เป็น X กับ iHAVECPU นั่นเอง Power Supply อยู่ล่างอยู่แล้วนะครับ Hard Disk ใส่ได้ สอง ตัว เอส เอส ดี ใส่ได้ สอง ตัวเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ Expansion Slot เนี่ย สล็อตเนี่ยใส่ได้ เจ็ด สล็อตเนาะก็คือรองรับเมนบอร์ดขนาด ATX อยู่แล้วเนาะแล้วก็การ์ดจอเนี่ยอาจจะใส่ได้เล็กนิดนึงคือ สามสิบสาม เซนแล้วการ์ดจอยาวสูงสุด สามสิบสาม เซน ตัวเคสมันไม่ใหญ่ไง แค่เนี้ยเองเนี่ยเล็กมาก แล้วก็รองรับ sink สูงสุดได้ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนั่นเองสำหรับขนาดพัดลมที่รองรับครับแน่นอนครับ ตัวนี้มาพร้อมกับที่มาจากโรงงานเลยนะ มา สี่ พัดลมเหมือนเดิมด้านหน้า สาม หลัง หนึ่ง พัดลมตรงนี้นะครับ ด้านบนนี่ใส่ได้เพิ่มได้ สอง ตัว และด้านล่างนี่ใส่ได้อีก สอง ตัวก็คือตรง power supply ถ้าอยากจะใส่เพิ่มดังนั้นเนี่ยถามจริงว่าใส่เต็มเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ตัว แน่นอนนะครับ มันรองรับหม้อน้ำสามตอนด้านหน้า สอง ตอนด้านบนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง สองจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง เอช ดี Audio มี Power Reset ก็มีนะครับ ด้านข้างตรงนี้เป็นกระจกนิรภัย แผ่นด้านหน้าเนี่ยเป็นสไตล์ metallic ก็คือจะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็น็อตสี่ตัวคอยยึดเนี่ยเราสามารถแกะน็อตสี่ตัวได้ ก็เป็นอีกเคสอีกรุ่นหนึ่งที่เอามาให้ลูกค้าเลือกกันดังนั้นเนี่ยผมจะเน้นที่พัดลมว่าเอาพัดลมเยอะๆไปก่อนอย่างน้อยต้องมีสี่พัดลมสามพัดลมสี่พัดลมอะไรประมาณนี้แล้วนี่คือเคสตัว Dark Flash Aquarius สีเดียวนะครับสี Black ด้านหน้าสามพัดลมด้านหลังหนึ่งพัดลมจาก iHAVECPU ครับ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ คือ Dark Flash ตัว Leo นั่นเอง X กับ iHAVECPU ซึ่งตัวเนี้ยมีความคล้ายกับตัว Aquarius พอสมควรเลยเพราะว่าจะเป็นตะแกรงอย่างนี้ครับ เป็นแนวนอนนิดๆนึงเป็นซี่ๆตรงนี้ แล้วตัวนี้จะมีสกรีน iHAVECPU อีกนะครับ เป็นขนาด Mid Tower เหมือนเดิม แล้วอย่างที่ผมบอกผมยังคงคอนเซปต์ว่าผมให้พัดลมเยอะนะ คือ สี่ ตัวเนี่ยหน้า สาม เป็น อาร์ จี บี แล้วก็หลัง หนึ่ง ที่เป็น อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ จะเป็นขนาด Mid Tower ครับ สามร้อยสี่สิบเก้า มิลครับคูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลครับแล้วก็คูณ สี่ร้อยสามสิบ มิลในแบรนด์ของ Dark Flash X กับ iHAVE อันนี้คือเป็นเคส iHAVECPU จากโรงงานตรงนี้ลบไม่ได้นะครับรองรับเมนบอร์ดทั้งหมดเลย เอ ที เอ็กซ์ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ ที เอ็กซ์ ครับแล้วก็ Hard Disk ใส่ได้ สอง ตัว Storage เอส เอส ดี ใส่ได้ สอง ตัวเช่นเดียวกัน Expansion Slot เนี่ยเจ็ดสล็อตตรงนี้รองรับการ์ดจอสูงสุดยาวสูงสุดสามสิบสองเซนติเมตรครับแล้วก็ตัว ซี พี ยู Cooler ความสูงเนาะรองรับ หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองเนาะแล้วก็ขนาดพัดลมที่รองรับเนี่ยเขาจะรองรับพัดลมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ มมเนี่ยสามตัว แต่ถ้าชุดน้ำเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้จะใส่ชุดน้ำเนี่ยสองตอนได้แค่ สอง ตัวนะครับหมายความว่าใส่ สอง ตอนได้ด้านหน้า หนึ่ง ด้านบนอีก หนึ่ง ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง ตอน ดังนั้นเนี่ยเคสตัวนี้จะใส่หม้อน้ำสามตอนไม่ได้ แจ้งอย่างนี้เลยว่าไม่ได้ครับแล้วก็จะใส่หม้อน้ำสองตอนคือถ้าเป็นผมนะผมจะใส่หม้อน้ำสองตอนข้างหน้า ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยหนึ่งตัวจะใส่ด้านหน้าหรือใส่ด้านบนก็ได้แต่ใส่ สาม ตอนแล้วนั่นเองนะครับพอเชื่อมต่อด้านหน้าครับจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีก สอง ช่องมี เอช ดี Audio และแน่นอนครับมันต้องมีปุ่มเปิดและปุ่ม Reset ควบคู่กันอยู่แล้วนั่นเองฮะแล้วต่อมาจุดเด่นก็คือว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีตะข่ายอย่างนี้ คือนอกจากเพิ่มแบบกรองฝุ่นแล้วนะ มันยังช่วยแสงไฟ อาร์ จี บี เนี่ยไม่ให้มันแบบจ้าเกินไปด้วยไม่ให้มันแสบตาเกินไปด้วย คือมันแบบเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยนอกจากการฝุ่นแล้วยังมีแผงตะแกรงก็คือเอาไว้ดักฝุ่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือมันยังมียังคงมี Air Flow ให้อากาศนั้นไหลเวียนได้ง่ายขึ้น คือถ้ามันโล่งเนี่ยมันก็จะไม่สวยแหละหนึ่งคือพัดลมแยงตา สอง คือเผลอๆเอานิ้วไปโดนเนี่ยเจ็บนิ้วเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกรองรับหม้อน้ำสองร้อยสี่สิบ มม ใครจะใส่ สาม ตอนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าใส่ไม่ได้ตรงนี้แล้วนี่เป็นลายคาร์บอนเคฟลาตรงนี้ครับเนาะกระจกนิรภัยเหมือนเดิมแก๊ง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  น็อตสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็เรียบร้อย นี่คือเคส Dark Flash ตัว Leo X กับ iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยนี่คือครบหมดเลยทุกรุ่นที่ iHAVECPU จำหน่ายนะครับ ก็คือมีให้เลือก ห้า รุ่น เจ็ด สีนั่นเองนะครับ ดี เค สามหกหนึ่ง มี สอง สีครับ ก็คือสีขาวกับสีดำ แล้วก็ ดี เค สี่ห้าหนึ่ง เอ็ม เนี่ยก็จะมี สอง สีเช่นเดียวกัน สีขาวหรือสีดำ ดังนั้นเนี่ยอยากได้เคสตัวไหน หรืออยากจะประกอบเครื่องแล้วเลือกเคส iHAVE ในแบรนด์ของ iHAVECPU ก็ได้นะครับ แน่นอนเคส iHAVECPU หาได้ที่ iHAVECPU เท่านั้นครับ ที่อื่นไม่มีจำหน่ายอยู่แล้ว ใครจะบ้าจำหน่ายถูกต้องปะล่ะ ต้องจำหน่ายที่ iHAVECPU แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ต้องการความเป็น iHAVECPU นั้น คุณก็เลือกเคส iHAVECPU แล้วก็มีให้เลือกมากมาย ห้า รุ่น เอาเริ่มต้นก่อน ห้า รุ่น แต่อนาคตนั้นจะเพิ่มหรือไม่ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันแล้วกันครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ